อนุบาลลูกไก่ยังไงให้รอด วันนี้ต้นกล้าฟาร์มจะมี สาม ข้อดีๆ มาแนะนำนะครับ กรุณานะครับ กรุณาดูให้จบและทำตามด้วยนะครับผม ผมไม่ได้เป็นห่วงอะไรนะครับ สิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือลูกไก่นะครับ เขาไม่มีความผิดนะ เขาควรจะรอดนะครับ อันนี้คือเจตนาเลยนะครับสำหรับการทำคลิปคลิปนี้นะครับ ผมอยากให้ลูกไก่รอดจริงๆ อยากให้เพื่อนๆดูดูให้จบแล้วก็พิจารณาแล้วก็เอาไปปฏิบัติจริง แล้วเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดี เราได้ทั้งลูกไก่และลูกไก่ก็ไม่ตาย ประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่ ข้อที่หนึ่ง พอลูกไก่ฟักออกมาเรียบร้อยแล้ว ออกจากตู้ควรทำวัคซีนทันที ก็จะมีสองตัวคือวัคซีนนิวคาสเซิลและหลอดลมอักเสบเพื่อป้องกันไม่ให้ไก่ติดเชื้อนะครับ อันนี้คือข้อแรกที่สำคัญที่สุดมากที่สุดต้องทำทันทีเลยนะครับ อาจจะ หนึ่งถึงสอง วันเราทำเลยนะครับ อย่างช้านะครับ อย่าให้เกิน สาม วันนะครับ กันไว้ก่อนดีที่สุด ข้อที่สอง ต้องมีตู้อบเตรียมเอาไว้ล่วงหน้าเลย ต้องมีไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่ลูกไก่มันจะเกิดซะอีก มีแล้วคราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับปริมาณ อันนี้รับได้นะครับ ถังขนาด หนึ่งร้อย บาทนะครับ หนึ่งร้อย บาท เก้าสิบ ลิตรเนี่ย จะรับได้อยู่ที่ ยี่สิบ ตัว ได้เท่านี้นะครับ หลอดไฟถ้าเกิดว่ามันไม่หนาวมาก เราใช้หลอดเดียว สี่สิบ วัตต์ หนึ่งหลอด แต่ถ้าเกิดว่ามันหนาวมากๆ เราใช้ สี่สิบ วัตต์ สอง หลอด กระจายออกอย่างนี้ นะครับ แต่ว่าเราก็จะเบียดอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ อย่าเอามาไว้ตรงกลางเด็ดขาดนะครับ อย่านะครับผม ถ้าเกิดว่ามันร้อนเกินลูกไก่ไม่มีโอกาสหนีหนีไปไหนมันก็ไม่พ้น แต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยนะครับผม มันอยู่ชิดอยู่ฝั่ง ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดมันร้อนมันก็จะขยับออกมานะครับ นี่คือลักษณะที่ต้องทำ เพื่อที่จะให้ความอบอุ่นกับลูกไก่ ข้อที่สาม ตู้นอนหรือกล่องนอนที่ดีของการอนุบาลลูกไก่ต้องเป็นแบบนี้ครับ ต้องเป็นพื้นที่ที่แห้งที่สุดนะครับ ไม่ต้องมี แหล่งน้ำหรืออาหารนะครับ เงี้ยสักพักหนึ่งเขาก็จะพักผ่อน นะครับ จะได้หลับนอนได้ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะ เอ่อ หิวน้ำตายกระหายน้ำตาย ไม่มีทางนะครับ ไม่เป็น ตรงนี้ก็เป็นหลอดไฟที่เราให้ความอบอุ่นนะครับ เราต้องชิดไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามันหนาวมันจะเข้าไปรวมกันอยู่แถบนู้น แต่ถ้าเกิดว่ามันร้อนมันจะย้ายมาแถบนี้นี่ครับ นี่คือการอนุบาลลูกไก่ที่ได้ผล นอนแบบนี้ก็เหมือนดีแต่จริงๆมันก็เปื้อนขี้เปื้อนน้ำมีความชื้น ต้องย้ายครับ ดูนะครับอันเนี้ยมันนอนทั้งพื้นที่แฉะๆ ลูกไก่กำลังนอนทั้งที่พื้นที่มันแฉะ ถ้าเกิดดูแล้วเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากแชร์เก็บเอาไว้นะครับหรือว่าจะแบ่งปันไปให้กับคนที่เขาต้องการหรือถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจเกี่ยวกับตู้ฟักไข่ผมก็มีพร้อมจำหน่ายนะครับแบบไม่ต้องกลับไข่เลยนะครับวางไว้เฉยๆมันก็ฟัก ฟักดีฟักง่ายอีกแล้วนะครับตู้ฟักไข่ต้นกล้าฟาร์มแบบไม่ต้องกลับไข่เลยนี่เป็นตู้ฟักไข่ขนาดห้าสิบฟองนะครับแบบนี้ไม่ต้องกลับไข่เลยนะครับผมแล้วก็น้ำเนี่ยในระบบน้ำเนี่ย ในการเติมน้ำนะครับ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับถึงต้อง ครั้งหนึ่งนะครับผมสบายมากคือ ห้าถึงเจ็ด วันเราสามารถที่จะไปธุระอะไรได้เลยนะครับไข่ก็ไม่จำเป็นต้องกลับแค่วางลงไปเฉยๆมันก็ฟัก